สวัสดีค่ะทุกคน พบกับหนิงอีกแล้วเนาะวันนี้เป็นวันเช้าทำงานของหนิงนะคะ วันนี้หนิงก็จะพา ทุกคนไปทำงานกับหนิงเนาะแล้ววันนี้หนิงจะมาสรุปรายได้ของหนิงนะคะว่าวันนี้หนิงทำงานได้กี่ชั่วโมง ได้เงินเท่าไหร่ต่อวันนะคะ ทุกคนแต่หนิงก็จะบอกว่ารายได้ของหนิงมันก็จะไม่ได้ประจำเสมอหรือเท่ากันทุกวันนะคะ ทุกคนคือว่าแล้วแต่หนิงมีห้องเยอะห้องน้อยเนาะแต่เขาก็ให้เป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ คือ ห้องนึงเขาจะให้ ครึ่งชั่วโมงนะคะต่อหนึ่งห้องถ้าหนิงมีหลายห้องหนิงก็จะได้หลายชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวหนิงจะพาไปดูเนาะว่าขั้นตอนก่อนหนิงจะทำงานยังไงบ้างแล้วก็ พอหนิงเลิกงานปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาสรุปรายได้กันนะคะ ทุกคนว่าวันเนี้ยหนิงจะได้รายได้ต่อวันเท่าไหร่ นะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ หนิงก็เดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็จะไปเอา ใบสั่งงานก่อนเนาะ ในออฟฟิศของหัวหน้านะคะทุกคน วันนี้หนิงก็มี 16 ห้องนะคะทุกคน โอ้โห เยอะ เอ้ยไม่ใช่สิ 18 ห้อง ดูยังไง 16 18 ห้อง เยอะมากทุกคน <laughs> แล้วไม่มี stay over เลย check out ทั้งหมดนะ โอ้ย หัวฟูอีกแล้ววันนี้ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปตอนหนิงเลิกงานอีกทีนะคะว่า 18 ห้องหนิงจะได้กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วเป็นเงินเท่าไหร่ ไปกันเลยค่ะค่ะ ใบสั่งงานก็จะประมาณนั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตารางหยุดของพวก ทำงาน ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นวันหยุดของเราเนาะประมาณนี้ หยุดกี่วันหยุดวันไหนนะคะของ housekeeping เนาะ โอเค แล้วเราก็จะเดินไป นั่งรอเวลา ตรงห้องอาหารนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะหนิงก็จะเข้า8 โมงนะคะ ตอนนี้เวลาก็7:53นะคะ อีก2 นาทีหนิงจะต่อเข้างานนะคะแต่วันปกติหนิงจะเข้างาน7 โมงเนาะ จะเป็นตัวต่อ อันนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนๆมาเลยนะทุกคน <laughs> ห้องทานอาหาร โอเค เดี๋ยว เสร็จจากงานแล้ว หนิงจะมาสรุปนะคะว่าหนิงจะได้กี่ชั่วโมงวันนี้นะคะทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าหนิงจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ในวันนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเลิกงานนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น ล็อบบี้ของโรงแรมที่หนิงทำอยู่นะคะทุกคน ก็จะมีร้านเบียร์เนาะร้านเบียร์แล้วก็ร้านอาหาร ก็ผู้คนจะชอบมาพักก็ตรงที่ว่ามีล็อบบี้เป็นจุดกลางเนาะเขาไม่ต้องออกไปหาเบียร์ดื่มข้างนอก แล้วก็ไม่ต้องออกไปหากับข้าวข้างนอกกินนะคะ ก็มีเบ็ดเสร็จข้างในนี้เลยสวยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้หนิงก็ทำงานเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะกลับบ้านแล้ว 18 ห้องค่ะทุกคนวันนี้หนิงเลิกงาน 5 โมงครึ่งนะคะ แต่หนิงก็ทำเสร็จก่อนเวลาทุกคนหนิงเสร็จตั้งแต่ รู้สึกว่าจะวันนี้เสร็จเร็วนะคะ เพราะห้องทำง่าย ก็มีเวลาพักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะหนิงก็จะมาเก็บ ของเก็บอะไรของหนิงก็แก๊กๆไป แล้วก็รอตอกบัตรออกนะคะ ทุกคนออก5 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันถึงบ้านก่อนเนาะว่าหนิงได้กี่ชั่วโมงแล้วได้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ ทุกคน กลับกันเลยค่ะ กลับบ้านเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้หนิงก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ กินข้าวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสรุปหนิงทำงานวันนึงจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ ก็ วันนี้หนิงมี 18 ห้องเนาะที่หนิงทำวันนี้ ก็ได้โอชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมา เล่าให้ทุกคนฟังว่าหนิงทำงานวันนึงเนี่ยสรุปได้วันเท่าไหร่ แล้วได้โอชั่วโมงเท่าไหร่ แล้วก็ชั่วโมงปกติต่อวันหนิงได้เท่าไหร่นะคะ ทุกคน ก็วันนี้หนิงมี 18 ห้องหนิงจะได้ 9 ชั่วโมงนะคะ ปกติหนิงทำ16 ห้องต่อวันก็จะได้ 8 ชั่วโมงเนาะ ก็ชั่วโมงละ629 บาทเนาะของไทยนะคะ ก็แล้วหนิงทำ8ชั่วโมงหนิงก็จะได้เงินวันละ 5,038 บาท จุด 44 เนาะ 5,038 บาทนะคะ แล้วก็ ถ้าหนิงได้โอชั่วโมงหนึ่งมันก็จะเพิ่มมาอีก ชั่วโมงละ 937 บาท ชั่วโมง OT เนี่ยเขาจะคิดให้เราชั่วโมงละ 27 ดอลนะคะ ก็ได้ชั่วโมงครึ่งต่อ 1 ชั่วโมงปกติเนาะ เป็นโอจะแพงกว่าชั่วโมงปกตินะคะ ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ 937 บาทเงินไทยเนาะ แล้วก็วันเนี้ยหนิงมี 18 ห้องหนิงก็จะได้เงิน 5,975 บาทนะคะ อันนี้คือ 8 ชั่วโมงกับ OT 1 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนมันจะรวมกัน ก็เกือบ 6,000 น่ะเนาะถ้าได้หนิงได้โอชั่วโมงหนึ่งก็ได้เงินเกือบ 6,000 นะคะมันคุ้มค่าเหนื่อยไหมหนิงว่ามันคุ้มนะคะถ้าเราคิดเป็นเงินไทยทุกคนมันคุ้มแต่ถ้าคิดเป็นเงินเขามันก็ปกตินะคะทุกคนก็คือค่าใช้จ่ายครองชีพทุกอย่างมันก็สูงเนาะอยู่ที่นี่แต่ถ้าเราทำแล้วเราคิดเป็นเงินไทยเราส่งไปเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะไปดูแลครอบครัวที่ไทยอย่างเงี้ยหนิงว่ามันคุ้มมันได้เยอะ ถ้าเราทำแล้วเราใช้จ่ายที่เนี่ยก็เหมือนกับเราอยู่เมืองไทยเหมือนกันนะคะทุกคนคือค่าใช้จ่ายอะไรมันก็สูงเนาะที่อเมริกาหนิงยอมรับว่าสูงมากเพราะว่าหนิงไปซื้ออาหาร ร้านจีนหรือร้านไทยร้านเอเชียอย่างเงี้ยครั้งหนึ่งหนิงก็จะหมด100กว่าดอลนะคะทำงานวันหนึ่งก็คือหมดนะทุกคนก็เหมือนกันกับที่เราทำเมืองไทยเนาะถ้าเราไปซื้อของจับจ่ายที่ตลาดอะไรเงี้ยเราทำค่าแรง350 400อย่างเงี้ยก็หมดเหมือนกันทุกคนไม่แตกต่างเหมือนกันแต่ถ้าเรามาคิดเป็นเงินไทยว่า เราทำแล้วส่งไปทางบ้านหรือไปซื้ออะไรที่บ้านไปสร้างอะไรที่บ้านอย่างงี้มันได้ค่ะทุกคนได้คือมันได้เยอะเยอะมากเนาะถ้าหนิงได้20ห้องอย่างเงี้ยถ้าหนิงได้20ห้องหนิงก็จะได้โอ2ชั่วโมง2ชั่วโมงนี่หนิง ก็จะได้ประมาณตก 7,000 นะคะถ้าได้โอ2ชั่วโมงต่อ1วันเนาะก็ 6,000 กว่า 7,000 ถ้าโอ2ชั่วโมงก็มีบ้างแต่ก็ ไม่ทุกวันนะคะ OT แต่ถ้าทุกวันเลยเกือบทุกวันเลยก็จะชั่วโมงหนึ่ง นะคะก็ได้เกือบทุกวัน ก็เป็นไอเดียให้กับสาวๆที่อยากมาทำงานอเมริกานะคะก็สรุป หนิงก็สรุปรายได้ของโรงแรมนะคะแต่โรงแรมอาจจะไม่เหมือนกันทุกโรงแรมนะคะทุกคนเพราะว่าบางโรงแรมก็ให้สูงกว่านี้เนาะ หนิงคิดว่างานโรงแรมเนี่ยคือเป็นงานที่หนิงชอบนะคะหนิงชอบเพราะว่ามันอิสระเนาะมันอิสระคือเราไปรับใบจากเจ้านายจากหัวหน้าเราอย่างเงี้ยคือเราก็ไปทำในห้องใครห้องมันไม่ได้แบบ มาทำด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราทำคนเดียวนะคะคือเสร็จแล้วก็คือเสร็จนะคะแล้วนี้เราก็ไปเตรียมตัวที่จะกลับบ้านเลยถ้าเราเสร็จก่อนเวลาเนาะแบบเขามอบหมายมาให้เรา16ห้องหรือ18ห้องเงี้ยทุกคนถ้าเราเสร็จก่อนเวลาเราก็สามารถ รอเวลาที่จะออกได้นะคะสแกนนิ้วออกเนาะเพราะว่าเขาจะมีกำหนดให้เราประมาณห้องหนึ่งอะก็ให้เราประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็ถ้าเราเสร็จก่อนเราก็มีเวลาพักเนาะบางครั้งหนิงก็เสร็จก่อน ครึ่งหรือ1ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มารอที่จะสแกนนิ้วออกนะคะเวลาตามเวลาเลย ครึ่งชั่วโมงแล้วก็นับไปว่าเราจะเสร็จกี่โมงอย่าง16ห้องอะหนิงเข้า8หนิงเข้า7โมง7โมงเนาะถ้า16ห้องหนิงจะเข้า7โมงเนาะวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์หนิงจะเข้า8โมงเนาะ ถ้าเข้า7โมงหนิงจะเลิก3โมงครึ่งนะคะถ้า16ห้อง แต่ถ้าเข้าวันเสาร์อาทิตย์ หนิงเข้า8โมงหนิงก็จะเลิก4โมงครึ่งเนี่ยค่ะก็จะมีช่วงพักเบรกให้เราตอน11โมงนะคะพักกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมง ค่ะ ก็นั่นแหละถ้าเราเสร็จก่อนเวลาเราก็สามารถนั่งรอหรือนั่งพักเหนื่อยได้เงี้ยค่ะทุกคน คือหนิงชอบตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งมีทิปทุกคน <laughs> มีทิปถามว่าทิปหนิงได้ทุกวันไหมก็ได้เกือบทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้เกือบทุกวันอย่างไม่ได้ก็2วันอะไรอย่างเงี้ยเต็มที่ก็3วันนอกนั้นก็จะได้ ถามว่าได้เยอะไหมทิป ก็ หนิงก็คิดว่าก็โอเคนะคะ ปีนึงก็ได้หลายหมื่นอยู่นะคะ แค่ทิปเนาะก็รวมๆแล้วปีแรกที่หนิงเข้ามาหนิงทำ6เดือนหนิงได้ทิปประมาณ30,000เนาะหนิงรวมๆดูนะคะ ประมาณ30,000ไทยเนาะหนิงทำ6เดือน30,000กว่ากับ40,000นะคะทุกคนก็โอเคอยู่ เพราะว่าหนิงชอบตรงนี้ด้วยได้ทิปเอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัวหรือว่าใช้ซื้อนู่นนี่นั่นนะคะ ก็โอเคมันดีตรงนี้ค่ะคลิปนี้หนิงก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะ ทุกคนถ้าเห็นว่าคลิปหนิงมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงทำคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนแล้วนะ